สองร้อยสิบเอ็ดถุงไม่มีช่องไหนตึงเท่าช่องนี้นะนี่เอ็มนี้ไปแบบทีเพิ่มไปเลยแล้วกัน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับเพราะช่องของผมต้องมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมขอแนะนำเป็นนี่เลยออฟตัสแคปเลอร์จะใส่จริงๆหรือใส่แบบที่เผลอจัด Kevlar ไปไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังฟังพอดแคสต์หรือจะเดินออกไปต่อยกับแดด บอกเลยไม่ต้องกลัวแซดดีไซน์สุดซ่าสุดเร้าใจวัสดุโคตรทนยิ่งกว่าถนนเมืองไทยอย่าลืมใส่ key code นักลาจัดไปเลยออฟตัสเคปเลอร์ Feel the Sun สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนี่ครับยินดีต้อนรับสู่แนวนักลาไลน์นี่ครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกม ro origin เกมที่ใครๆก็รักเลยครับ มาวันนี้นะครับอย่างที่บอกไม่ได้ทำคลิป อาร์ โอ เพิ่มนานแล้ววิจารเลิกกันไปหรือยังเออจานอยู่เซิร์ฟไหนทำไมไม่ค่อย stream เลยเห็น stream แต่ Summoner โอ้ยกินท่อใครวะเนี่ย เห็น stream แต่ Summoner War นะครับต้องบอกว่า Summoner War ผมตึงมากนะจะติด top top หนึ่งแล้วนี่โม้ไปก่อนตอนนี้อยู่ top ยี่สิบกว่านะครับผมแต่ใน อาร์ โอ ก็ไม่ได้ติ๊งต้องไปกว่ากันนะครับ อาร์ โอ ตอนนี้อยู่อันดับที่ยี่สิบหกเรียกได้ว่าตึงๆอยู่เหมือนกันนะครับอยู่อันดับยี่สิบหก หนึ่งแสนเก้าหกนะจ๊ะซึ่งวันนี้นะครับอันดับยี่สิบหกสำหรับคนที่ยังไม่บวกสิบทั้งตัวก็ถือว่าเข้มอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมมาจะวันนี้จะมาตีบวกนะครับผมปิดตำนานบวกสิบให้มันจบสิ้นสักทีเพราะว่าเขาไปไหนตอนไหนเขาบวกสิบห้ากันแล้วกูยังไม่บวกสิบเลยปะงั้นก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลา
อุปกรณ์สวมใส่เองก็ต้องผ่านการขัดเกลา
เติมเงินให้กูดีจะได้ขัดเกลาเลย
มนุษย์
มาครับกดรีไฟมาเรามาดูกันดีกว่านะครับสามชิ้นที่เราจะทำการบวกนั่นก็คือโล่ชุดแล้วก็ฮูดผมต้องบอกทุกคนว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังจะดูอยู่นี้มันเป็นการตีที่ยากที่สุดเพราะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นบวกสิบนี้ยากที่สุดแล้วสำหรับเกมนี้ไปแบบทีเพิ่มไปเลยแล้วกัน สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดลูกมาดูกันครับว่าจะพอหรือเปล่าเราเล็งไปทีละชิ้นเลยบังเกอร์ไป อย่าท้ออย่าถอยไปสาม มาแล้วหนึ่งครับ เสื้อครับไป คลิปมันจะจบเร็วเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยสอง ไป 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 คือผมอยากจะบอกทุกคนว่าแต่ละคลิกอ่ะมันไม่ใช่แบบบาทสองบาทเลยนะเว้ยผมคลิกแบบรุ่นใหญ่อ่ะเมื่อกี้ผมคลิกแบบรุ่นใหญ่เลยเว้ยเชี่ยเชี่ยนี่คือตีแบบรุ่นใหญ่เขากดกันเลยนะกดรัวขนาดนี้เนี่ยรุ่นใหญ่เท่านั้นนะที่เขาจะทำกันนะเพราะว่าคลิปนี้ผมไม่อยากจะแบบช้าไงไม่อยากจะเสียเวลาอยากจะโชว์ให้รู้ว่ารุ่นใหญ่เขาจัดกันยังไงนะครับผมไป ไป ผมคลิกแบบรุ่นใหญ่อะเมื่อกี้ผมคลิกแบบรุ่นใหญ่เลยเว้ยรุ่นใหญ่เขากดกันเลยนะ นี่แค่บวกสิบ ไม่เป็นไรเราซื้อมาเราซื้อมาเพิ่มละโอเคกันแตกเปิดเลยสองถุง แบบหนึ่งหนึ่งใช้ มาอีกห้าสิบถุงของเดิมอีกเก้าสิบเก้าถุงไม่ได้ให้มันรู้ไปไม่ได้ให้มันรู้ไปดู อีกแพ็ค อืมอืม สองร้อยสิบเอ็ดถุงไม่มีช่องไหนตึงเท่าช่องนี้แล้วนี่ไปเคมหรือตึงซะแล้วไปแนวตึงซะแล้วสองร้อยสิบเอ็ดถุงจัดไปก่อนเลย ห้าแม็กซ์ ห้าสิบเองโง่ โอ้ ไอ้ย่าถามจริง สามสิบอันไป อย่าทำให้พี่ผิดหวังอย่าทำให้พี่ผิดหวังน้องนะ
อุปกรณ์สวมใส่เองก็ต้องผ่านการขัด
หุบปาก เฮ้ยเขาบอกว่าให้ไปตีหลังยืนตีข้างหลังมันเว้ย ใส่ซอกคอมันแล้วก็บอกมันว่า เขาบวกสิบห้ากันแล้วกูยังบวกเก้าอยู่เลยเนี่ยให้กูไปเออเพื่อน ไอ ติดยากแต่กระสุนเราเยอะเราเน้นรัว เน้นรัว รัว ไอ้เหี้ยตอนแรกกะว่าแบบกูจะเอาไปเปิดหินขั้นสูงมาตีอาวุธโชว์ต่อแม่งคงไม่ไหวแล้วว่ะถ้าแบบเนี้ยชิ้นแรกติดอย่างไวชิ้นสองโคตรนานเดี๋ยวเว้นอันนี้ไปก่อนดีกว่าไปตีฮูดก่อนดีกว่าวะโห ตึงเลยวะตึงเลยกูตึงเลยตอนนี้กูตึงเลยกูตึงเลย ไปอีกร้อยห้าสิบก้อน โอ้ผมเตรียมมาเยอะมากแล้วนะถ้าคลิปนี้ผมทำไม่สำเร็จอีกกูเลิกแล้วไปครับ ไปครับ นับดูนะว่าล้มเหลวติดกันแล้วกี่ครั้ง ลองนับ stack ดูนะครับว่าผมตีล้มเหลวติดแล้วกี่ครั้งนะครับใครทายถูกตอนนี้พิมพ์ใต้คลิปวิดีโอไว้เลยนะครับผมส่วนใครที่จะให้กำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับส่วนใครที่คิดเห็นเพื่อนหมดกำลังใจในการตีบวกแล้วอยากจะแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนดูว่าแบบมึงตีไปเท่านั้นแล้วแตกไปยังไม่เท่าไหร่หรอกเว้ยมึงดูจารย์ฟลุ๊คกูดิ ไม่รู้กี่ stack แล้วนะ ไปครับ เฮีย กูมาถึงจุดนี้ได้ไงวะ ถามจริงถามจริงผมเตรียมมาผมไม่กะว่าจะโดนขนาดนี้นะเนี่ยผมกะว่ามาแบบโอ้โห กูถามจริงเพื่อนเฮ้ยฮัลโหลใจดีกับกูหน่อยก็ได้ อาโอโอมึงใจดีกับกูหน่อยก็ได้ กี่ stack วะเนี่ย อ๋อ ขาดสุดท้ายแล้วครับผม อีกแค่ชิ้นเดียวขาดอีกแค่ชิ้นเดียวนะครับได้ออบิสอง damage เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับดูอันดับนี้ว่าเราแบบขยับขยับตึงขึ้นมาบ้างหรือยังน่าจะยังนะ ยี่สิบหกครับผมได้ใกล้ละใกล้ละใกล้จะขยับแล้วใกล้จะโจรทะยานขึ้นมาแล้ว มา ให้ผมได้เดินหน่อยพี่ ให้ผมได้เดินหน่อยพี่ชาย คลิปหนึ่งนี้ต้องใช้งบประมาณกี่บาทวะในการทำ อาร์ โอ นี่เพื่อนๆต้องถ้าชื่นชอบเศษตังค์หลังตู้เย็นนี่เพื่อนๆต้องช่วยกันแบบสนับสนุนเลยนะกระทืบไลค์แรงๆเลยนะโอ้ ไม่มีเงินจะแดกแล้วปัจจุบัน เอาไปอีกหนึ่งมา บวกเก้า เริ่ม ขึ้นบวกสิบครับ ไป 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 ซีดจริงว่ะกูบอกเลยว่าซีดจริงซีดจริง สุดเลย สองร้อยกว่าเม็ดไป คือตัดสินใจแล้วเว้ยว่าจะเอาสุดไปครับ ให้พี่ได้ไปต่อเถอะน้อง โอ้โห เอาถ้ากูเกือบหมดตัวเลย อันดับยี่สิบหกครับผมตอนนี้เด้งขึ้นมาหนึ่งเก้าเจ็ดแล้วโอเคนะครับถือว่าเคลือบหน้าแต่ว่าก็หมดตัวไปเลยแล้วกันเรายังมีนี่อยู่นะครับ นะครับผมคลิปนี้ขอสัก หนึ่งพัน สองพัน ไลค์นะครับจะถึงเป้าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวบวกสิบห้าแม่งไปเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดูแผนคลิปหน้าก่อนเลยดีกว่าเขาบอกว่าบวกสิบสอง หกชิ้นครับ ยี่สิบเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ